บ้างว่า อันเนี้ยมันทำยังไง quest นี้เนี่ย เนี่ย quest เนี้ย เออไม่มีการ์ดอะแล้วเราจะเอาการ์ดมาจากไหนอะทุกคน ใครรู้บ้างบอกเราด้วยนะ เอ้ยไม่รู้เลย มันเอามาจากไหนอะ อืม อืม ทำ quest อื่นก็ไม่ได้ยากเกินไป งั้น พอนเดลิงไม่ใช่พอนเดลิงอะเอะมันชื่อว่าพอริง โอ้โห มันอัพยากมากเว้ยทุกคน ใครรู้บ้างฝากคอมเมนต์ด้วยนะ